กรี๊ดซุปตาหนุ่มถูกเลือกวิ่งคบเพลิงเอเชียนเกม หล่อจึ้งสะกดสายตาผู้คน แฟนๆทั่วทั้งเอเชียต่างปลื้มปริ่มและประทับใจกันมากๆกับภาพของพระเอกซุปตาแดนมังกร สวีข่าย เอ็กไกได้รับเกียรติให้เป็นผู้ถือคบเพลิงหมายเลขหนึ่งหกสามจากงานกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า The สิบเก้า ที เอช Asian Game Torch Relay ที่เมืองหางโจวซึ่งปีนี้ประเทศจีนเป็นเจ้าภาพ สวีข่ายได้เป็นผู้วิ่งคบเพลิงหมายเลขหนึ่งหกสามตัวแทนในฝั่งแวดวงวรรณกรรมและศิลปะ ซึ่งการคัดเลือกตัวแทนถือคบเพลิงในครั้งนี้คัดเลือกโดยคณะกรรมการสภาโอลิมปิกเอเชีย คณะกรรมการโอลิมปิกจีน และคณะกรรมการมณฑลเจ้อเจียงโดยคนที่ได้รับเลือกต่างเป็นตัวแทนในแวดวงต่างๆ เช่น ตัวแทนนักกีฬาแรงงานบุคคลต้นแบบ นักวิชาการ รวมถึงตัวแทนแวดวงวรรณกรรมและศิลปะซึ่ง สวีข่าย ได้รับเกียรติการเป็นตัวแทนของแวดวงนี้ในฐานะ แบรนด์ spokesperson เหิงเตี้ยนเมืองภาพยนตร์ระดับโลก